มาแล้วครับ 8 กันยายนตามเวลาประเทศไทย NFL สัปดาห์แรกของปี 2023 เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ จะมีใครเป็นไผมีไผเป็นใครกันบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนรอคอยกัน วิบัติแห่งโลกใบนี้ สิ่งที่ทุกคนรอปรากฏการณ์ความแม่นยำนะ 38 โลก สุเมธพิกก็มาด้วยนะครับ ทั้งหมดสุเมธพิกสัปดาห์แรกเลือกใครบ้าง ไปติดตามกันเลยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวช่องเข้าสู่ Tocktum Pansit Talk ที่จะพาคุณไปเจาะเกาะอกกับเรื่องกีฬามากมายและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ใหญ่ inside offside หรือ ringside เพราะทุกเรื่องมีมุมคิดทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เรามาเปิดหูและดูด้วยใจไปพร้อมกันนะครับ คุณอยู่กับผมครับ Tocktum Pansit วิชญคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นหู ดูแลคุณเองครับ พี่แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับตั้มสวัสดีครับท่านผู้ชม
เปิดใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
โอ้โหเปิดแบบนี้มานี่พี่แบบพูดไปแล้วก็เรียกอะไรเวลาพูดอะไรเป็นปากสั่นไปหมดกลัวกลัว
โดนแน่ๆนะครับ
กลัวโดนย้อนสอนกลัวโดนย้อนสอนอ่าฮะ
วันนี้เนี่ยอยู่ด้วยกัน2คนเหมือนเคยนะครับ มี Tocktum Pansit วิชยคุปต์นะครับ
ครับ
แล้วก็มีพี่สุเมธรัตนเพ็ญชาตินะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอบคุณอย่างมากสำหรับ ทุกๆการตอบรับที่ดีนะครับใน 3-4 EP แรกที่มาถึง แต่ว่ายังไงซะอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และทุกๆครั้งเวลาที่คุณเห็นทางด้านของ QR code ขึ้นมา ก็สแกนโอนได้นะฮะ อย่างน้อยก็ตั้งเป้าไว้ครับ ค่า StreamYard ไปแต่ละเดือน จะได้มีตังค์ไปซื้อขนมเลี้ยงพี่สุเมธด้วย
อ๋ออย่างนั้นไป
นะครับผมสัปดาห์นี้ครับพี่สุเมธครับ ก็มีหลากหลายคู่ มีหลากหลายโปรแกรมเลยทีเดียวนะครับ ที่จะทำการถ่ายทอดสดกัน พี่สุเมธมีคิวภาคคู่ไหนยังไงบ้าง ว่ากันหน่อยฮะ
ของพี่มีอยู่3คู่นะครับก็คือคู่เปิดฤดูกาลเลยก็คือ
ครับ
Lions เจอกับ Chiefs นะครับแล้วก็คู่เที่ยงคืนก็จะเป็น
ครับ
Bengals เจอกับ Browns แล้วอีกคู่หนึ่งจะเป็น Dolphins เจอกับ Chargers อันนี้คือพี่รับผิดชอบ3คู่แล้วสัปดาห์นี้ถ้าใครรอฟังเสียงของทางคุณอภกรรู้สึกคุณอภกรเขาจะหนีเที่ยวนะ
ครับ
แล้วก็อาจจะเว้นว่างไปสักสัปดาห์นึง
อ๋อเขาไม่ใช่ชื่ออาภากรแล้วคนนั้นน่ะเขาไม่ใช่อาภากรโยมาแล้วเขาชื่ออาภาโกะโยมะ
อะฮะ นี่คือกำลังคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะสงสัยไปแอบมีใครอยู่ที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
เป็นคนญี่ปุ่นไปแล้วพี่ต้นเนี่ยไม่ใช่คนไทยแล้ว
หรืออาจจะไปแบบไปไข่ทิ้งเอาไว้ต้องตามไปคอยดูแลอะไรหรือเปล่า
แคปเอาไว้นะครับ ตัดเอาไว้แล้วเอาไปลงด้วยว่าพี่สุเมธกล่าวหาพี่ต้นแบบนี้นะครับ
โอ้โฮ ครับ
สัปดาห์แรกนะครับ มีความน่าสนใจอย่างไร หรือว่าพี่สุเมธอยากจะกล่าวอะไรก่อนที่3คู่ที่เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ
ปีเนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะแล้วก็ มันมีจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งแหละแน่ๆเลย ตั้มเคยเห็นผู้เล่นในอเมริกันฟุตบอลอะใส่หมายเลข0ไหมคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีแต่ว่าแบบโอ้โฮมัน ห่างหายคือต้องเป็นยุคสมัยแบบ ปีอะไร1940 50อ่ะมันจะมีคนใส่หมายเลข 0แต่ว่าหลังๆไปเนี่ยตั้งแต่มีการจัดระบบหมายเลขตามตำแหน่งผู้เล่นแล้วเนี่ยหมายเลข 0มันก็หายไปแต่ปีนี้เราจะได้เห็นผู้เล่นใส่หมายเลข0แล้วคาดว่าจะมีในแต่ละทีมเนี่ย
เออเออเออ ครับ ครับครับ เออ
ทั้งหมด32ทีมใน NFL เนี่ยจะมีผู้เล่นที่ใส่
มีหมดเลยไหม
ไม่น่าจะหมดแต่ว่าจะมีไม่ต่ำกว่า20คน อันนี้ก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ใน
เออ
NFL ฤดูกาลนี้ครับ
เดี๋ยวรอดูกันต่อมีใครแบบนี้ก็น่าจะมีรัสเซลเวสต์บรูคของวงการ NFL
<laughs> อะฮะ
นะครับผมเพื่อที่จะได้มีเวลาอย่างเต็มที่นะครับในการ preview วันนี้พี่สุเมธงัดมาแล้วนะครับงัดมาเลยนะครับ 3คู่ครับพี่สุเมธครับ
โอ้โฮ ครับ
พร้อมไหมครับพี่สุเมธ
พร้อมครับไปกันได้เลยครับ
พร้อมแล้วนะครับเราไปกันที่เกมคู่แรกนะครับน้าขายของเลยครับเพราะว่าน้าพากเองนะครับ
ครับ
ทางด้านของ Detroit Lions นะครับจะไปพบกับทางด้านของ Kansas City Chiefs แชมป์เก่าครับพี่สุเมธเรียนเชิญเลยครับ
ครับ คือคู่นี้ต้องถือว่าเป็นคู่เปิดที่ค่อนข้างน่าสนใจในแง่ที่ว่า ถ้าดูจากตอนที่เขาจัดโปรแกรมเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะ Lions สู้กับ Chiefs ไหวไหม แล้วก็ต้องไปเล่นที่บ้าน
ครับ
Chiefs ก็คือเล่นกันที่ GEHA Field ที่ Arrowhead Stadium เนี่ย ตอนแรกแต้มต่อที่ออกมาเนี่ยให้กับทางด้านของ Chiefs เยอะพอสมควรนะเกือบๆทัชดาวน์แต่มันมีข่าวร้ายที่เราคุยกันวันนี้คือวันพุธ
ครับ
มันมีข่าวร้ายเกิดขึ้น
ครับ
สำหรับทีม Chiefs ก็คือสุดยอดผู้เล่นคนหนึ่งของทีมบุกของทีม Chiefs ก็คือเทวิสเคลซี่บาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าระหว่างการฝึกซ้อม
อ่า ไอ้ที่เป็นพี่น้องในซูเปอร์โบว์ใช่ไหม
ใช่ที่เป็นตัวน้องของเซนเตอร์ของทาง Eagles นั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า ครับ Travis โอเค
ใช่นั่นคือเจสันอันนี้คือเทวิสเคลซี่ปรากฏว่าเจ็บที่บริเวณเข่า
ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้จากที่เป็นต่อประมาณ 6.5 แต้มเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ 5 แต้มนอกเหนือจากเคลซี่แล้วเนี่ยก็จะมีอย่างทางริชี่เจมส์ที่เจ็บที่หัวเข่าแต่อีกคนหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นคนที่สำคัญแล้วก็มีบทบาทในเกมซูเปอร์โบว์อย่างทางด้านของคาเดลสโทนี่ก็เจ็บเข่าเหมือนกัน
ครับ โทนี่ ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าอาวุ
ตอนนี้เป็น wide receiver ครับ
ธสำคัญของ ทางทีม Chiefs เองเนี่ยภายใต้การนำของมาโฮมเนี่ยก็ขาดหายไปพอสมควรคือแม้ว่าทีมบุกปีที่แล้วอย่างของ Chiefs เองเนี่ยเป็นทีมบุกที่จัดจ้านอันดับหนึ่งของลีกทำแต้มเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยประมาณเกือบ30แต้มต่อเกม
ครับ
แต่ถ้าเกิดขาดอาวุธสำคัญแบบเนี้ย จะเป็นยังไงอันนี้น่าสนใจ
อืม
ส่วนทีมรับของทาง Chiefs เองก็อยู่ระดับกลางๆข้อดีก็คือเป็นทีมที่
ครับ
sack ค่อนข้างเก่งนะคือหลายทีม
อืม
หรือว่าหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ย Chiefs เองเนี่ยทีมรับอาจจะงั้นๆแต่ว่าปรากฏว่าการ sack เนี่ยเป็นอันดับ2เนี่ย เป็นรองแค่
อืม
ทีม Eagles เมื่อฤดูกาลที่แล้วเท่านั้นเองนะ
ครับ
อันนี้ถือว่าข้อดีของทีมรับ
อืม
แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าเป็นทีมที่ไม่ค่อยจะได้
ครับ
turnover เท่าไหร่สำหรับทางด้านของทีมชีฟ
อืมผมว่าคำถามจริงๆแล้วแฟนๆอาจจะถามแค่คำถามเดียวด้วยซ้ำไปนะครับพี่สุเมธ ว่ามาโฮมฟิตหรือเปล่าถ้ามาโฮมฟิตทุกอย่างจบอะไรอย่างนี้เปล่า
ครับ คือตัวมาโฮมเองเนี่ยตามข่าวจนถึงณปัจจุบันก็ไม่ได้มีอะไรที่ เป็นปัญหาเรื่องการบาดเจ็บฟอร์มการเล่นการซ้อมอะไรต่างๆก็ดูค่อนข้างจะไหลลื่นนะเพียงแต่ว่า
ครับ
อาวุธอาจจะไม่ครบถ้วนเท่าไหร่ก็ต้องใช้เกมวิ่งแหละแต่ว่าเกมวิ่งก็อย่างน้อยๆนะก็จะมีทั้งปาเชโก้มีทาง
อืม ครับ อืม
ไคแลเอ็ดเวิร์ด
ครับ
น่าจะช่วยทำให้ สมดุลในเกมรุกเนี่ยก็ยังน่ากลัวอยู่เพราะฉะนั้นภาพรวมของชีฟถึงแม้ว่าอาจจะขาดอาวุธสำคัญไปบ้างแต่
ครับ อืม
ด้วยประสบการณ์ด้วยความเป็นผู้นำของมาโฮมแล้วก็กลุ่มของทางแอนดี้รีด ก็น่าจะทำให้ชีฟยังดู สดใสเปล่งปลั่งและในบ้านด้วย
ครับฟังแบบนี้ไม่เป็นธรรมครับขอไปดูดีทรอยต์หน่อยครับพี่สุเมธครับ
คืออันดับแรกเลยเนี่ยต้องดูว่า Detroit เนี่ยยังสามารถรักษาโมเมนตัมจากฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่าคือปีที่แล้วนี่นะเปิดมาในช่วง7เกมแรกของ
อืม
Detroit นี่หมูมากนะเพราะอะไรเพราะว่าพาทีมสตาร์ทฤดูกาลชนะ1แพ้6แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย10เกม พาทีมชนะ 8แพ้2
มาหมด เออใช่ที่มีช่วงรันยาวๆอ่ะ
ภาพรวมเนี่ยชนะ9แพ้8เกือบจะเข้ารอบเกมสุดท้ายชนะกรีนเบย์นะ
ครับ อืมอืม
เนี่ยปรากฏว่าคู่ซีฮอคกับคู่แรมจำได้ไหมไอ้คู่นี้แหละเป็นคู่ปัญหาที่เขาบอกว่าเหมือนกับเป็นการถีบเอาไลออนส์ตกรอบแบบไม่น่าเป็นธรรมเท่าไหร่
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นปีนี้ถ้าไลออนส์มาในฟอร์ม ครึ่งฤดูกาลหลังของปีที่แล้วเนี่ยเป็นทีมที่น่ากลัว
อืมอืม
นะครับ
นะครับผม
แล้วก็อย่างปีที่แล้วเนี่ย จาเร็ดกอฟกลับมาเล่นฟอร์มดีขนาดที่
ครับ
สุดท้ายแล้วเขาสามารถเข้า Pro Bowl ได้
อืม
แล้วทีมนี้เนี่ยมีอาวุธครบเลยนะ ทีมบุกเนี่ยนอกเหนือจากที่จะมีปีกชั้นดี ก็ยังมีการ draft ตัววิ่งสำคัญและอยากให้จับตาดูเด็กคนนี้ก็คือทางด้านของเจมี่กิฟส์เพราะโค้ชบอกว่าเด็กคนนี้
อืม
มีของแล้ว สามารถที่จะทำอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่างเดี๋ยวเราลองดูว่าโค้ชเนี่ยขี้คุยหรือเปล่าหรือว่าเป็นของจริงสำหรับตัวของกิฟส์นะครับส่วนทีมรับเนี่ยต้องจับตาดูจากผลงานของปีที่แล้วมาคาบเกี่ยวกับในปีนี้จะทำได้ดีแค่ไหนเพราะอย่างปีที่แล้วเนี่ยเป็นทีมที่มีจุดเด่นก็คือ
อืม นะครับผม
สามารถที่จะได้ผลต่างระหว่างได้และเสีย turnover เนี่ยเป็นบวก7นะคือได้22เสียแค่15อันดับ4ของลีกนี่คือข้อที่เป็นข้อดีในส่วนของทีมรับที่สามารถที่จะเอาบอลเนี่ยกลับมาให้ทีมบุกได้ค่อนข้างบ่อย
สื่ออเมริกันเนี่ยเขาบอกว่า 66%เนี่ยเขาเชื่อว่าชีฟเนี่ยจะชนะได้ไม่ยากด้วยกับไอ้แต้มต่อที่พี่สุเมธบอกไว้ว่า 5 แต้มเนี่ยพี่สุเมธมองตามนั้นไหม
ชีฟเองเนี่ยได้เปรียบหลายอย่างก็คือว่าในเรื่องของประสบการณ์ผู้เล่นในส่วนของ
ครับ
coaching ก็คือการโค้ชอะไรต่างๆของทีมนะครับแล้วก็เล่นในบ้านด้วยเพราะฉะนั้นเกมแรกที่เปิด การแข่งขันในฤดูกาลนี้ที่บ้านเนี่ยคิดว่า Chiefs น่าจะเก็บได้ แต่ว่าน่าจะเป็นเกมที่ทำแต้มกันค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต้มรวมนะในความรู้สึกพี่อะคู่นี้มีสิทธิ์ได้อยู่ระดับประมาณแต้มรวมเนี่ย50แต้มอัพ
โอ้
มีโอกาสทำได้
ก็ไม่เยอะนะ <laughs> ลองให้ตกใจเล่นเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม <laughs> นะครับผมนั่นคือคู่แรกนะครับนั่นคือคู่แรกของฤดูกาลก็ว่าได้และเป็นคู่แรกของรายการ
<laughs>
Tocktum Pansit Talk ด้วยนะครับที่พูดคุยกันเอ๊ะเห็นอะไรแวบๆอะครับช่วยไม่เห็นอะไรแวบๆนะครับ
ครับ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมาแล้ว
เห็นไหมครับพี่ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
QR code มาแล้วครับอย่าลืมกดโอนนะครับ
<laughs>
<laughs> ก่อนที่เราจะไปคู่ที่2ครับ <laughs> ทำมาหากินกันที่เป่งเลยนะครับคู่ที่2นะครับ
อะฮะ <chuckles>
Cincy Bengals นะครับจะพบกับทางด้านของ Browns โดยเฉพาะไป
อืม
คู่นี้น่าสนใจทีเดียวนะครับพี่สุเมธโดยเฉพาะการพบปะกันของ2
ครับ
quarterback ที่น่าจับตามองมากๆ
คู่เนี้ยเป็นคู่ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็คือในกลุ่มของ AFC เหนือเพราะฉะนั้นฤดูกาลหนึ่งในฤดูกาลปกติเนี่ยต้องเจอกัน2ครั้งอยู่แล้วครั้งนี้จะเล่นกันที่บ้านของบราวน์ก็คือที่
ครับ
Cleveland Browns Stadium
อืม
เชื่อไหมคู่นี้เนี่ยเจอกันบ่อยก็จริงแต่เจอกัน10ครั้งหลังสุดเนี่ย เบงกอลชนะบราวน์แค่2จาก8นัดเท่านั้นเอง
อืมอืม
แล้วก็5ครั้งหลังสุดที่
ครับ
เบงกอลเล่นที่บ้านของบราวน์เนี่ย แพ้หมดเลยนะมันก็เหมือนกับว่าแพ้ทางไกลๆเวลาไปเล่นที่บ้านบราวน์มักจะเล่นไม่ค่อยออกอันดับต่อไปที่น่ามองก็คือว่าโจเบอโร่เนี่ยไม่รู้แกจะว่าปีชงก็ไม่ใช่เพราะมันก็หลายปีแล้วเกิน คือแกมักจะมีปัญหาในช่วงของการปิดฤดูกาล
ครับ
คือตั้งแต่เข้าลีกมาไม่ติดไม่มีปัญหาเรื่องของโควิดก็มีปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บเองแล้วก็ในการ
อืม
เล่นแล้วก็ในการฝึกซ้อมในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลใน training camp จับพลัดจับผลูก็มีปัญหาเจ็บน่องขึ้นมาอีก คือตอนแรกหลายคนเป็นห่วงว่าไอ้นัดเปิดฤดูกาลนี้จะไหวไหมแต่สุดท้ายอย่างที่ทางคุณแม่ตั้มบอกอะคุยกันเรียบร้อยแล้วปรากฏมา
ครับ ใช่ใช่
ได้
แม่บอกว่าน้องแม่บอกว่าน้องโทรมาบอกนานแล้วแต่ว่าลืมบอกเออเห็นเลี้ยงกองโต้อยู่
เล่นได้ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
<laughs> เป็นตุเป็นตะหลายเลย
<laughs> ก็เลยทำให้อย่างน้อยๆเนี่ย ภาษีของเบงกอลเนี่ยก็ดูจะดีกว่า
เออ แต่คนอื่นก็ยังอยู่กันครบใช่ไหมจามาลเชสอะไรพวกนี้เนี่ย
ใช่คือทีมบุกอะสำคัญอะมาครบเลยแล้วก็ที่โดดเด่นเป็นพิเศษก็คือจามาเชสเพราะตั้งแต่ขึ้นมาจากมหาวิทยาลัยเนี่ยแกก็ติด
ครับ อืม
Pro Bowl มาตลอดตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมาแต่ปัญหาที่เป็นจุดอ่อนของเกมบุกของทางทีมอย่างเบงกอลก็คือแนวไม่ค่อยดีในช่วง 2 ปีหลังมาเนี่ยปล่อยให้โจเบอโร่เนี่ยโดน
ครับ อืม
sack ไปถึง 92 ครั้ง
2 ปี
2 ปีหลังมาเนี่ย
เออ
นี่ก็คือปัญหาใหญ่
นี่ นี่พอระดับความเก่งกาจนี่พอๆกับแนวของรัสเซลวิลสันปีที่แล้วเลยอ่ะ
ประมาณนั้นแหละ
วิลสันโดนไป50
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดอ่อนถ้ายังมีปัญหาแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เบอร์โรเนี่ยมีโอกาสช้ำได้มาดูกันที่ทีมรับกันบ้างทีมรับของเบงกอลเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆนะแต่ก็มีข้อดีนะก็คือว่าเป็นทีมที่เสียแต้มไม่ถือว่าเยอะนะครับแต่ข้อเสียก็คือเป็นทีมที่
เออ ครับ ครับ
sack ค่อนข้างน้อยนะฤดูกาลที่แล้วเนี่ย sack ไปได้แค่30คือมันกลายเป็นว่าไอ้ทีมบุกเนี่ยแนวบุกปล่อยให้ quarterback โดน sack เยอะแต่ทีมรับเนี่ยกลับไป sack ในส่วนของ quarterback ทีมฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างจะน้อย นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดที่เราจะต้องจับตาดูว่าเบงกอลเนี่ยจะสามารถ
อืม ครับ
control ในส่วนข้อดีเอาไว้ได้ดีหรือเปล่าแล้วก็ข้อเสียเนี่ยแก้ไขได้ไหม
เป็นคอออกเป็นทีมที่ออกสตาร์ทกลางๆนะไม่ถึงกับแบบโอ้โหเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายกดไนตรัสเท่าไหร่แต่ว่าจะค่อยๆเชิดหัวขึ้นนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันคู่แข่งของพวกเขาบ้างครับพี่การกลับมาของ
ครับ
Return of พี่เมื่อยพี่เมื่อยจะยกระดับทางด้านของ Cleveland Browns ได้ดีขนาดไหนรวมพลคนชอบนวด
<laughs> ปีที่แล้วที่แกมีโอกาสกลับมาเล่นหลังจากที่โดนแบนไป11เกมเนี่ยผลงานก็งั้นๆนะก็คือลง6เกมชนะพาทีมชนะ3แพ้3แล้วก็ได้7
ครับ
touchdown เสีย5 intercept เรตติ้งก็ไม่ถึง80เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเครื่องหมายคำถาม ว่า ฤดูกาลเนี่ยได้มีโอกาสซ้อมแบบเต็มที่ได้มีโอกาสปรับตัวเข้ากับทีมมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วอาวุธต่างๆในทีมของบราวน์นี่ก็ถือว่าครบเครื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งของส่วนของทีมบุกเนี่ย วัตสันเนี่ยจะเป็นของจริงหรือ เป็นพวกเซินเจิ้นอันนี้ก็ถือเป็นจุดที่เราตั้งเป็นคำถามทิ้งไว้ส่วนทีมรับก็ถือว่ามีตัวดีเยอะนะแต่ก็ไม่สามารถทำให้ทีมมีผลงานแบบนิ่งได้อะปีที่แล้วเนี่ยผลงานของบราวน์จะเป็นแบบขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเป็นลักษณะรถไฟเหาะตีลังกาเดี๋ยวบางเกมก็โอ้โหขึ้นสูงบางเกมก็ตกแล้วมันก็เป็นสลับแบบนี้ไปตลอดจนสุดท้ายกลายเป็นบ๊วยกลุ่มชนะ7แพ้10เพราะฉะนั้นปีนี้บราวน์ก็หวังนะ
ใช่ใช่ ครับ ครับ
ว่าจะมีโอกาสที่จะสามารถที่จะ
ครับ
พาทีมลุยเข้าไปจนถึงรอบที่2ได้แต่ว่ากลุ่มเนี่ยมันโหดนะกลุ่มของทางAFC
ครับ
เหนือเนี่ยแต่ละทีมก็โหดทั้งนั้นแหละ
คู่นี้เนี่ยประมาณสัก 59-40 จะมองว่าเบงกอลชนะได้พี่สุเมธเห็นประการใดขอรับ
ในช่วง 2-3 ปีหลังเนี่ยโจเบโรถึงแม้ว่าอาจจะมีอาการบาดเจ็บในอะไรต่างๆแต่ว่า เขาเหมือนกับเป็น quarterback ที่ยิ่งเล่น ผลงานมันก็ค่อยๆดีค่อยๆดีค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆความเป็นผู้นำของเขาระบบทีมที่เล่นกันแบบค่อนข้างจะเป็นเนื้อเดียวกันได้ค่อนข้างดี
อืม
โอกาสที่จะบุกมาชนะ แล้วก็ล้างอาถรรพ์ที่ 5 เกมหลังสุดที่แพ้บราวน์มาตลอด เวลาที่มาเล่นที่บ้านของบราวน์เนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสชนะได้ในครั้งนี้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยพี่คิดว่าคู่เนี่ยมันจะแต้มค่อนข้างสูสีนะ แล้วก็คะแนนอาจจะไม่ได้ห่างกันมากมายนะ
ครับ
แต้มรวมก็น่าจะอยู่ที่ไม่เกิน 48 แต้ม
ไปต่อกันที่คู่สุดท้ายนะครับดูจากเวลาก็น่าจะพอเหมาะพอควรนะเพราะอย่าลืมนะ
ครับ
ช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายเนี่ยคุณมีทีเด็ดต้องรอจับผิดพี่สุเมธอยู่นะครับกับดีกรีความแม่นระดับ
<chuckles>
99.825%
โอ้ไม่ถึงไม่ถึง <laughs> ไม่ถึง
<laughs> คือถ้าแม่นขนาดนั้นเนี่ยไม่ควรมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับ
โอ้ป่านนี้พี่ร่ำรวยมีคฤหาสน์ไปเรียบร้อยแล้วมั้ง <chuckles> อะฮะ
นะครับคู่สุดท้ายนะครับพี่สุเมธพาไปดูเกม Monday Night เลยครับนั่นก็คือไปดูเกมระหว่างบิลกับเจสไปดูโจช
ครับ
อัลเลนปะทะกับ Aaron Rodgers ครับพี่สุเมธครับ
ไปที่ Bills ก่อนแล้วกันที่หลายๆคนบอกว่าแม่จอช อัลเลน ก็กดดันนะทำไมเราไม่พูดถึงจริงๆแล้วจอช
อืม ครับ
อัลเลนกดดันในแง่ที่ว่าเขาพาทีมบุกได้ดีเลยนะแล้วตั้งแต่ที่ในกลุ่มเนี้ยก็คือในกลุ่มของทาง AFC ตะวันออกเนี่ยไม่มีทอมเบรดี้อยู่ในทีมเพเทรียตเนี่ย
ครับ
กลายเป็นว่า Buffalo Bills นี่พังงาดขึ้นมากลายเป็นทีมชั้นนำแล้วก็เป็นแชมป์กลุ่มติดต่อกันภายใต้การนำของจอช
อืม
อัลเลน
ครับ
แต่มันมีปัญหาคือ อัลเลนพาทีมไปไม่สุด เหมือนกับที่หลายๆคนพูดถึงอ่ะมันเป็นความกดดันไกลๆเหมือนกันว่าไปปีที่แล้วเนี่ยโอ้หลายคนมองว่าน่าจะทะลุได้ดีแต่ปรากฏว่า
อืม
แค่ในรอบของ Divisional Playoff เจอกับโจเบอร์โร เกมวันนั้นนี่ก็ไปไม่เป็นเลยทั้งที่เล่นในบ้านท่ามกลางหิมะแต่ปรากฏว่าไม่ได้อาศัยความได้เปรียบอะไรเลยในการที่เล่นในบ้านแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย
อืม ครับ ครับ
หลายคนก็มองว่า จอช อัลเลนปีนี้ ถึงแม้ว่าผลงานส่วนตัวจะดีแต่จะพาทีมประสบความสำเร็จได้หรือเปล่าแล้วมันยิ่งมีภาพถ้าจำกันได้ในเกมที่ไปแพ้เบงกอลในรอบ Divisional Playoff เนี่ยมันมีภาพที่สเตฟอนดิกไปโวยใส่จอช อัลเลน
อืมอืม
มันทำให้ความสัมพันธ์ของสองคนเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นคู่ quarterback กับปีกที่จะต้องประสานงานกันได้ดีนะแต่พอมันมีภาพแบบนี้ออกมาเนี่ยแล้วที่สำคัญก็คือ ในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยสเตฟอนดิกบ่นเลยนะ อยากให้ทีมเนี่ยเทรดเข้าไปจากทีม
อืม
คือมันเหมือนว่าอยู่กับทีมนี้ไม่ค่อย
เบื่อแล้วอ่ะ
happy อะไรหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็ยังอยู่กับ
เออ
ทางทีม Buffalo Bills เหมือนเดิมก็ต้องดูว่าไอ้ความสัมพันธ์ที่มันดูงองงแงงแงงอะไรต่างๆเนี่ยเปิดเกมมาแล้วเจอทีมที่ค่อนข้างหินในปัจจุบันนี้อย่างเจสเนี่ย
ครับ ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นข้อเสียหรือมันจะทลายกำแพงที่หลายคนมองว่าไอ้คู่เนี้ยคอนฟ
อืม
lict กันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไอ้ตรงเนี้ยก็น่าสนใจนะครับ
ใช่ ก็แต่ถ้าเกิดว่าเจอทีมใหญ่แล้วมีความหิวกระหายแล้วฟื้นได้เลยก็น่าจะโอเคนะครับแต่โดยรวมแล้วก็นอกจากจะเป็นเรื่องของแผลมา จากช่วง off season ภาพรวมอื่นๆของ Bills ก็ไม่ได้ดูพร่องลงใช่ไหมพี่สุเมธก็ยังดูเป็นทีมที่แข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ คือทีมบุกอาวุธต่างๆ น่าจะยังครบเครื่อง แล้วก็มีการเติมตัวผู้เล่นขึ้นมาเนี่ย อันนี้ไม่น่ามีปัญหา ส่วนจุดที่น่าสนใจก็คือทีมรับ
ครับ
ปีที่แล้วทีมรับเนี่ย
อืม
หลายคนอาจจะเหมือนกับว่ามองข้ามไปหน่อยๆ เพราะไปมอง
อืมอืมอืม
spot ที่ทางทีมบุกไปซะเยอะ แต่จริงๆแล้วทีมรับปีที่แล้วของทางทีม
ครับ
บิลส์เนี่ยเป็นทีมรับที่เก่งมากนะ คือเป็นทีมรับที่เสียแต้มน้อยที่สุดในสายของ
ครับ
AFC เฉลี่ยต่อเกมเพียงแค่
อืม
17.9 แต้ม แล้วถ้าเทียบในลีกคือรวมทั้ง2
ครับ
conference เลยเนี่ย เป็นที่ 2 รองแค่ 49er นะ เพราะ 49er ปีที่แล้วเนี่ยเป็นทีมที่เสียแต้มน้อยสุดต่อเกม
อืม
เฉลี่ยเพียงแค่ 16.3 แต้ม
ครับ
เพราะฉะนั้นทีมรับก็ไม่ได้เป็นรองกับทีมบุกเท่าไหร่ ถ้าทั้ง2 หน่วยเนี่ยยังสามารถที่จะรักษาโมเมนตัมจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วเข้าสู่ฤดูกาลนี้ได้
ครับ
ก็โอกาสที่จะบุกชนะที่เจสก็ยังถือว่ามีค่อนข้างสูง
ทำไมพี่สุเมธพูดจาแบบแสดงตัวตนในความหมั่นไส้ Aaron Rodgers ขนาดนั้นครับเนี่ยอ้าว
โอ้ย ไม่ขนาดนั้น
นะครับผมอ้าวงั้นไปฟังกันหน่อยครับว่า
<laughs>
Rodgers เนี่ยมันจะโดนคาบ้านจริงๆเลยหรือเปล่านะครับพี่สุเมธเชิญเลยครับเจสเป็นยังไงบ้าง
เปลี่ยนแปลงเยอะมาก โดยเฉพาะยิ่งการมาของ Aaron Rodgers เนี่ย มัน เทียบได้กับการที่เบรดี้ไปที่บัคคาเนียร์สได้เลยนะ
อื
คือตอนนั้นเบรดี้ไปบัคคาเนียร์เนี่ย
ม
ปีเดียวเนี่ยพาทีมแชมป์เลยอะ แต่โรเจอร์สมาที่เนี่ยจะทำได้แค่ไหน
ใช่
คือส่วนหนึ่งต้องบอกว่าเจสเองในช่วงหลายปีหลังเนี่ยทีมมันตกต่ำไง
ครับ
มันก็เลยมีโอกาสที่จะสะสมพวกตัวผู้เล่นดีๆจากการ
ครับ
draft อันดับต้นๆเอาไว้ค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือว่าการมาของโรเจอร์สเนี่ยมันต่างกับ รัสเซลวิลสันเมื่อปีที่แล้วที่มาเดนเวอร์ คือตอนที่รัสเซลวิลสันมาที่เดนเวอร์ปีที่แล้วเนี่ยมาแบบตัวเปล่าเล่าเปลือยนะ
ครับ
คือมาโดดๆแล้วก็มาอาศัยปรับตัวเข้ากับ สิ่งที่มีอยู่ในทีมของเดนเวอร์ แต่
อืม
โรเจอร์สเที่ยวนี้มาที่เจสเนี่ยโรเจอร์คงเห็นประสบการณ์จากวิลสันในฤดูกาลที่แล้วแล้วมั้ง
อืมอืม
มาไม่มาเปล่านะ มีข้อแม้อย่างคือให้ ขอพวกบรรดาปีก หรือว่าคนที่เคยที่จะเล่นด้วยกันแล้ว พูดง่ายเข้าขาเนี่ยมาด้วย เพราะฉะนั้นก็จะมีตัวปีกเนี่ยติดสอยห้อยตามมาอยู่ในทีมของเจสที่ไม่ว่าจะเป็นปีกที่รู้ใจแม้ว่าอายุจะเยอะขึ้นมา
อืม ครับ
บ้างก็ตามอย่างทางเรนเดอร์คอป แล้วก็ยังมีปีกอย่างอาริลาซาร์ที่
อือฮึ ครับ
อยู่กับทางทีมเจสด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่ามีอาวุธที่รู้ใจกัน
อืม
ในระดับหนึ่ง แต่ที่สำคัญและเป็นที่น่าสนใจก็คือ
ครับ
อย่าลืมว่าเจสเองมีปีกดาวรุ่ง แล้วก็เป็น rookie ทีมบุกยอดเยี่ยมเมื่อปีก่อนก็คือการ์เรตวิลสัน ถ้าใครได้มีโอกาสดูเกมอุ่นเครื่องที่ทางโรเจอร์สลงในเกมที่ 3 เกมอุ่นเครื่อง จะเห็นว่าการประสานงานระหว่างโรเจอร์กับการเรตวิลสันในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีวี่แววว่าเฮ้ยคู่นี้น่าจะเป็นคู่ดูโอที่น่าจับตาดูในฤดูกาล
แฟนโรเจอร์จะมองเห็นซูเปอร์โบว์เลยหรือเปล่าครับเนี่ย
นักวิเคราะห์วิจารณ์ก็มีการพูดถึงว่า ปีนี้เจสมีโอกาสทะลุไปรอบลึกๆเลยแหละ
ครับ
บางคนก็บอกว่ามีสิทธิ์ถึงชิงซูเปอร์โบว์แต่อันนั้นเป็นแค่ใน paper คือดูจากตัวผู้เล่น
ครับ
เพราะอย่างที่บอกนอกเหนือจากตัวปีกที่ดีแล้วเนี่ย จุดเด่นในทีมบุกอย่างหนึ่งของเจสในปีนี้คือมีตัววิ่ง 2 ตัวที่โดดเด่น
ใช่ใช่
ปีที่แล้วอย่างบรีสฮอลเนี่ยแม้ว่าอาจจะมีการบาดเจ็บแล้วไม่ได้เล่นไปหลายต่อหลายเกมในช่วงท้ายๆเนี่ยแต่ปีนี้หายเจ็บกลับมา
ครับ อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาวุธสำคัญละเป็นตัววิ่งดาวรุ่ง
ครับ อืม
แล้วที่สำคัญมากๆก็คือว่าในช่วงปิดฤดูกาลยังได้เติมอย่างเดวินคุกซึ่ง ไม่รู้คิดยังไงนะสำหรับไวกิ้งส์ก็คือว่าคุกเองนี่เป็นตัว
อืม ปล่อยออกมาได้ไง <laughs>
วิ่งระดับพันหลามา
ครับ
ติดต่อกันเนี่ยหลายต่อหลายปี 4 ฤดูกาลติดที่ได้
อืม
วิ่งระดับพันหลา แต่ปรากฏว่าปิดฤดูกาลนี่ไวกิ้งพี่แกปล่อยเฉยเลย
ครับ
ไม่เอา
อืม
แล้วเจสเก็บมา เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดสำคัญก็คือทีมบุกเนี่ยถ้ามีแนวช่วยเบรดี้ช่วยทางด้านของโรเจอร์อีกนิดเดียวเนี่ย
โรเจอร์สครับ
โอกาสที่เจสทีมบุกจะมีผลงานแบบระเบิดระเบ้อเนี่ยมีโอกาสทำได้สูงเลยแหละ คู่นี้บอกจริงนะพี่ ค่อนข้างจะชั่งใจเหมือนกันว่าจะเลือกใครแต่สุดท้ายพี่เลือกเจสนะ
ครับ อืมอืม ทำไมอ่ะ
คือมันใกล้เคียงกันคือมันใกล้เคียงกันคือเจสเนี่ยตอนเนี้ย มันทำให้ Buffalo Bills เนี่ยพี่มองในมุมว่า Buffalo Bills เนี่ยจะค่อนข้างที่จะเดาทางเจสในฤดูกาลนี้ยากในแง่ที่ว่า
ครับ
มันไม่ได้เป็นเจสในที่ Buffalo
อืมยังไม่ได้ study ยังไม่มีโอกาสได้แบบได้เรียนรู้ว่าฟิล์มเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงโอเค
ใช่ คือยังไม่ คือโอเคอาจจะเห็นตัวผู้เล่นในทีมของเจสแต่การเปลี่ยนจอมทัพอย่างโรเจอร์สมาเนี่ยมันจะทำให้รูปแบบการบุกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปไหมเกมการวิ่งที่มีตัววิ่งที่หมัด 1-2 ที่สามารถที่จะมาสร้างสมดุลในเกมบุกแล้วมีปีกแบบโอ้ระดับพระกาฬแบบนี้
ครับ
ทีมรับที่ตะกี้ยังไม่ได้พูดถึงก็คือทีมรับปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นทีมรับที่ค่อนข้างดีเลยนะเป็นทีมรับที่ทั้งเสียระยะแล้วก็แต้มน้อยเนี่ยอยู่ระดับ
ครับ
top 5 ของลีกเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมเนี่ยมีทั้งทีมบุกและทีมรับ
อืมอืม
โอกาสที่จะสตาร์ทสวยๆในเกมแรกเนี่ยและเล่นในบ้านเนี่ยพี่เลยมองว่าเจสเนี่ยน่าจะมีโอกาสเหนือ Buffalo Bills เล็กๆและมีโอกาสเฉือนชนะประมาณสัก3 แต้มได้
อืม ได้เลยครับมาดูแล้วช่างกล้าหาญทั้ง3คู่เลยนะครับก็จะไปออกที่ซูเปอร์สตาร์
<laughs>
quarterback ทั้งนั้นเลยนะครับมาโฮมส์เบโรแล้วก็ทางด้านโรเจอร์สนะครับ
ครับ
เห็นแล้วก็สบายใจพี่สุเมธฟันธงแบบนี้ เรตติ้งดีแน่นอนนะครับเอาละครับช่วงสุดท้ายของรายการผมรู้ว่าคุณรออยู่นะครับประวัติศาสตร์กำลังจะจารึกใหม่กับฤดูกาลใหม่ครับสุเมธพิกประจำฤดูกาล
<laughs> โอ้โฮ
2023 เดินทางมาถึงแล้วนะครับผู้ชายที่แม่นยำที่สุดในผืนปฐพี
ครับ อืมอืมอืม
อย่างน้อยก็แม่นยำที่สุดในรายการนี้แหละดูซิว่าจะเป็นอย่างไรพร้อมแล้วถามปุ๊บตอบปั๊บห้ามคิดนานนะครับว่าแล้ว 3 2 1 ดีทรอยต์กับแคนซัสครับ
<chuckles> อือฮึ อะมา Kansas ครับ
Panthers กับ Falcons
Falcons ครับ
Bengals กับ Browns
Bengals ครับ
Jaguars กับ Colts ครับ
Jaguars ครับ
Buccaneers ยุคใหม่ครับกับ Vikings
Vikings ครับ
Titans ครับกับคนที่เรียกร้องอยากได้เงินเยอะขึ้นนะฮะเจอกับ Saints
Saints ครับชนะในบ้าน
Niners ครับทีมเชียร์ทีมปัจจุบันของพี่สุเมธครับพบกับ Steelers
Niners น่าจะบุกไปชนะ Steelers ที่บ้านนะ
Cardinals กับทางด้าน
ครับ
Commanders ครับ
Commanders ครับ
Texans กับ Ravens ครับ
Ravens ครับ
Packers กับ Bears ครับ Packers รุ่นใหม่แล้วยุคใหม่แล้ว
น่าจะบุกไปแพ้ Bears ที่บ้าน Bears
Raiders กับ Broncos ครับ
Broncos ครับ
Eagles กับ Patriots ครับ
Eagles ครับ
แล้วก็จะเป็นทางด้าน Dolphins กับ Chargers
Chargers ครับ
Rams กับ Seahawks
Seahawks ครับ
แล้ว Giants จะชนะ Dallas เท่าไหร่ครับ
ก็ Dallas เวลาเจอ Giants สิหลังๆก็ไม่ได้แพ้นะเพราะฉะนั้นก็น่าจะชนะต่อแหละ <laughs>
ปิดท้ายกันครับ Bills กับ Jets ครับย้ำความมั่นใจอีกสักครั้งนะครับพี่สุเมธ
เป็น Jets ครับ
ดูแล้วช่างมั่นใจดีเหลือเกินนะครับและนี่ก็คือ
<chuckles>
Tocktum Pansit Talk นะครับเจาะกันลึกๆเลยนะครับสำหรับซีซั่นนี้ week แรกนะครับดูว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรจะตรงตามเป้าไหมแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาตรวจการบ้านพี่สุเมธพร้อมกับคุยเรื่องประเด็นอื่นๆกันนะครับ
NFL is back เพราะฉะนั้นวันศุกร์เช้าบ้านเราเตรียมชมได้เลยครับเกมแรก TrueVisions ถ่ายทอดสดทุกสัปดาห์จนถึงซูเปอร์โบว์แน่นอน แล้วก็สำหรับเราทั้งสองคนก็จะแวะเวียนมาอยู่ที่หน้าจอท่านผู้ชมแต่ว่าก็ช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยกันละกันนะครับ
นะครับ ได้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทุกๆช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่าคนที่ชอบฟังนะครับก็ไปตามกันได้นะครับใน Podcast นะครับมีหลายเรื่องทีเดียวนะครับใน Podcast ก็จะมีตัวคอนเทนต์ที่อาจจะไม่เหมือนกับใน YouTube ด้วยนะครับอันไหนเหมาะจะเป็นเสียงก็จะเป็นเสียงอย่างเดียวนะครับดังนั้น
ครับ
ติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับพี่สุเมธและน้องตั้มลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ